RSMALL X Extreme Convenience
คุณร้อนใช่ไหม
ร้อนครับ
ร้อนก็ต้องนี่เลย Veggie Berry นะครับผงผัก สามสิบ ชนิด บวกเบอร์รี่อีก สี่ ชนิด บำรุงสายตาทานแล้วก็สดชื่นด้วย
พี่หอยครับตอนนี้อายุเท่าไหร่อะพี่
ครับ โอ้ยหน้าขนาดนี้ สามสิบเจ็ดแล้ว
เฮ้ยสามสิบเจ็ดแล้วเหรอตอนนั้นเพิ่งเข้าวงการใช่ไหม
สามสิบเจ็ดเมื่อนานไปแล้วตอนนี้
ครับผม
ห้าสิบสี่ แล้วครับ
โอ้
เฮ้ยทำยังไงให้คนไทยได้กินผัก
ครับ อืม
ดีๆ กินง่ายแล้วก็บางคนเราร่างกายเนี่ยต้องการผักเนี่ยสองชามใหญ่บรรจุทำเป็นผงเลยแล้วกันเทคโนโลยีสเปรย์ไดเพื่อที่จะทำให้ผงผักเนี่ยนะมีวิตามินและธาตุเนี่ยอยู่ครบ
ครับ ครับ ส่วนผสมของผักกับผลไม้นี่เรามีอะไรกันบ้างครับพี่หอย
มีผัก สามสิบ ชนิด ใส่เบอร์รี่ไปอีก สี่ ชนิดนะฮะ บิลเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ สตรอเบอร์รี่ แล้วก็
บลูเบอร์รี่เมื่อกี้บอกมีกี่กี่กี่เบอร์รี่นะฮะ
สี่เบอร์รี่
ผิดครับมีห้าครับมีวิลลี่ด้วยฮะมีวิลลี่ด้วยฮะ <laughs> ผักมีเบอร์รี่นะครับเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วสามสิบสี่ชนิด
ช่วยเรื่องการมองเห็นบำรุงดวงตา มีวิตามิน เอ ด้วยนะ ลดความเสี่ยงของการติดเชื้อที่ดวงตา ลูทีนซีแซนทีนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ช่วยการกรองแสงสีฟ้าและลดโอกาสเกิดจอประสาทตาเสื่อม
โอ้
โปรโมชั่น Veggie Berry นะครับ ธรรมดานี่ หนึ่งกล่องราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ไม่ขายครับ ผมขาย สอง กล่องแถม สอง กล่อง มูลค่าเต็มคือ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท แต่คุณไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซื้อ สอง กล่อง แถม สอง กล่องไปเลย กดเลย สั่งเลย มาดิ ซื้อกล่องเดียว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เอาสิ
<laughs> สั่งซื้อ Veggie Berry จากวินฟาร์มวันนี้ซื้อสองแถมสองทั้งสี่ชิ้นนี้ผมให้คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทโทรมาได้ที่ หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง หรือจะใช้บริการเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ